ครับอันนี้ก็เป็น พลอยมรกตนะครับ ก็ทำเป็นเจดีย์เป็นกองพระทรายนะครับ เป็นพลอยมรกตแทนทรายนะครับ นี่ครับมรกตที่เราเขียนไว้ตัวหนังสือนี่ครับ นะครับพลอยมรกตก็จะออกอมเขียวอมเหลืองมรกตอันนี้พลอยมรกตดิบ ครับ ทางร้านเจนาเชยก็จัดกิจกรรม เพื่อให้ท่านได้ ดูก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับ ปี 2555 นะครับ ปีนี้ เป็นปีแรกที่เราจัดก่อเป็น พระทรายด้วยพลอยนะครับ ก็เราเคยคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าจะไปเอาพลอยที่เรามีอยู่ไปก่อพระทรายที่วัดคงจะดีเนาะแต่ที่วัดนี่เราก็ยังไม่มีใครคิดที่จะไปทำวันนี้เราก็ ก่อเจดีย์ทรายให้ก่อเจดีย์พลอย มีทั้งพลอยแดงพลอยไพลินพลอยมรกต นะครับ